สวัสดีค่ะ พบกับน้อยนาโนนะคะ วันนี้น้อยพาทุกคนมาชมข้าวของคุณพี่
นาตยาเดชดี
ค่ะ
อยู่
ค่ะ
เก้าสิบห้าทับสองหมู่หนึ่งบางมะฟออำเภอโกกพระจังหวัดนครสวรรค์
ค่ะ พี่นาตยาเดชดีเป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ลุงโลดนาโนกับเอ็กไคโตพัทนะคะ
อืม ค่ะ
พี่ใส่ข้าวพันธุ์อะไรคะเนี่ย
เก้าห้าค่ะกขเก้าห้าค่ะ
เก้าห้า อืมฉีดฉีดไปทั้งหมดกี่ครั้งคะเนี่ย
สามครั้งแล้วพรุ่งนี้จะฉีดอีกหนึ่งครั้งเป็นสี่ครั้ง
เป็นเป็นสี่ครั้งเนาะ
เนี่ยสี่ฉีดสี่ครั้ง
อืม
อืม
พี่ฉีดครั้งครั้งแรกนี่อายุเท่าไหร่คะพี่
ฉีดครั้งแรกหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
สามสิบวันสามสิบวันนี่จะฉีดแล้วก็มาฉีดตอนข้าวสี่สิบห้าวัน
ค่ะ อืม
เนี่ย
แล้วก็พรุ่งนี้จะฉีดเร่งเต่งอีกทีนึงใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้ฉีดเร่งเต่งอีกหนึ่งแล้วก็ฉีดตอนข้าวท้องอ่ะตอนช่วงมันท้องมันต้องหกสิบวันอ่ะมาฉีดตอนหกสิบวันอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
อืม อืม
ฉีดทั้งหมดสี่ครั้ง
ค่ะประทับใจไหมคะพี่
ประทับใจเห็นรวงเห็นเม็ดคือเม็ดมันเม็ดเม็ดมันมันไม่รีบอ่ะ
อืม
เห็นไหมเนี่ยรวงเนี่ยนี่ข้าวเพิ่งจะได้วันที่สิบแปดเนี่ยถึงจะได้เก้าสิบวัน
เดี๋ยว อืม
นะข้าวยังไม่ได้เก้าสิบวันนะเนี่ยวันที่สิบแปดนะถึงจะได้เก้าสิบวัน
เดี๋ยวตอนเหลืองๆมันมาถ่ายอีกรอบนึง
เนี่ย
อันนี้รวงระยะเลยนะคะทุกคน
เนี่ย
สวยงามมากล้น
ยังข้าวยังไม่ได้เก้าสิบวันถ้าข้าวเก้าสิบวันไปแล้วเนี่ยข้าวมันก็จะเริ่มเหลืองอันนี้มันเพิ่งได้แปดสิบกว่าวันเอง
สวย พี่พี่นาตยาถ้ามีคนไม่เชื่อโทรมาถามได้ไหมคะพี่
ได้โทรมาถามได้มาดูที่แปลงเลยไม่ต้องโทรมานะขี่รถมาดูที่แปลงเลยว่ามันเป็นยังไง
ถ้าถ้าเขาเข้าไม่ถูกเขาโทรมาได้ใช่ไหมพี่
ได้ได้ได้มาดู
เบอร์โทรเบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหกห้าสองห้าสี่ห้า
อีกรอบค่ะพี่
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหกห้าสองห้าสี่ห้า
ค่ะพี่นาตยาเด็ดดีของเรานะคะ
นาตยาเดดีโทรมาถามได้เลยถ้าอยากมาเห็นด้วยตาตัวเองต้องมาที่บางมะฟอหมู่หนึ่งเลยค่ะ
ค่ะสวยงามสีสวยมากค่ะทุกคน
อืม อืม นะ
ฝั่งนี้ก็สวยนะคะข้าวล้น
ถ่ายไปให้หมดอืม
สวยสะออนเนาะ
ถ้าถ้าลวงถ้าถ้ามันเหลืองแล้วมันจะสะออนกว่านี้
อืม
เนี่ยแต่ถ้ามันเหลืองอะนะ
จ้าพี่
อืมถ้ามันเหลืองแล้วจะสะออนกว่านี้
ถ้าถ้าเหลืองเต็มที่นี่ก่อนเกี่ยวประมาณช่วงวันไหนคะพี่
น้อยต้องมาประมาณข้าวได้ร้อยวัน
ประมาณวันที่